หนูหม่ำอะไรลูก หนูหม่ำอะไรหม่ำโอนตินเหรอคะ เดี๋ยวแม่ลองป้อนช้าๆให้ โอ้ <laughs> ดุลงเลยเหรอลูก โอ้มาถ่ายตอนกินเอออย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบช้าๆ ช้าๆไม่ช้าๆ ไม่ต้องรีบ จะดูคนโวยวาย ช้าๆ ไม่ต้องรีบป้อนช้าๆ อย่าอย่าเพิ่งเอออย่ารีบไม่รีบ โอ้ย ต้องมีเร่งคุณย่าด้วยเหรอลูก ต้องเร่งด้วยเหรอกินช้าๆก็ได้ มันร้อน คุณย่าเป่าก่อนนะลูกนะนะมันร้อน โอ้ยไม่ทันใจนี่ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ เด็กคนนี้เจ้าอารมณ์เหรอลูก อ๋อ โอ้ยโอนตินอร่อยไหมลูก โอ้ถ่ายก็ไม่ได้ โอ้ยขี้หงุดหงิดซะด้วย <laughs> ร้อนนะระวังเป่าค่อยๆเป่า
ไม่ร้อนไม่ร้อนเป่านิดเดียวหยดเดียวร้อน
แม่เอาเอาช้อนหน่อยจะหยดแล้วจะหยดแล้วเอาช้อนเกี่ยวคนไหนไว้ตรงปากอ่ะ
เช็ดเลยไม่เกี่ยวแล้วเช็ดเลย
อ่าเช็ดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหยดอืมเดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนียวรส อืม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ๋อ
บ๊ายบาย บ๊ายบายตุ๊จ้า ตุ๊จ้า เร็ว
ชี้ก่อนลูกชี้ก่อนชี้ชี้ก่อน
อ่ะตุ๊จ้า
ชี้สิ
จ้า
แค่ผมชี้สิ ไหนชี้สิคนไหนคุณย่าชี้หน่อย ชี้ให้ลุงดูหน่อยลูกคนไหนคุณย่าชี้เร็ว ชี้เร็วลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ชี้หน่อยชี้ชี้คุณย่าย่า
บ๊ายบายแล้วก็ทุจ้า
เอาไป
มันทำเป็นชุด ครับปึ่งเลย
ชี้หน่อยลูก ไหนชี้หน่อยคนไหนคุณย่าลูก
มัมมัม
อ๋อ
มัม อืม
ไอ้ชี้ชี้ชี้เร็วชี้เร็วชี้เร็วชี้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  โอ้ ชี้หน่อยชี้หน่อย
ชิน่าเลย ชิน่าเลย ไม่สนใจหมาอย่างเดียว
มันอย่างเดียวเลยลูก
อื
อืม
ม
อร่อยไหม
อืม
อืม
อื ม
ของชอบเขาสิ เอ๊ะ ป้อนช้าก็ไม่ได้ เอ๊ะ
บายบาย บายบายทุจ้า ทุจ้า บายบายแต่ก็ต้องทุจ้าตามเลย ทุจ้า ทุจ้า โอ้
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะกันเลย บ๊ายบายบ๊ายบายแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มบ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายลูกนะ
แม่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 